Sangtho SAO Learning สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อเรื่อง การพิจารณาลำดับอาวุโสตามแบบแผนของทางราชการ ตามหนังสือสำนักงานกจกท และกอบต ที่มท 0809.2/ว36 ลงวันที่ 15 กรกฎาคม 2562 โดยมีผมนายนรินทร์ พิญญชาตินักทรัพยากรบุคคลชำนาญการสังกัดงานการเจ้าหน้าที่สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อ รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายโดยใช้ระบบ AI ในการบันทึกเสียง หลักเกณฑ์ในการพิจารณาลำดับอาวุโสของข้าราชการส่วนท้องถิ่น ตามว36 กำหนดแนวทางไว้ดังต่อไปนี้ 1. ผู้ใดดำรงตำแหน่งในระดับที่สูงกว่าถือว่าผู้นั้นอาวุโสกว่า 2. ถ้าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งในระดับเดียวกัน ผู้ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งระดับนั้นก่อน ถือว่าผู้นั้นอาวุโสกว่า 3. ถ้าเป็นผู้ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับเดียวกันพร้อมกัน ผู้ใดได้รับเงินเดือนมากกว่า ถือว่าผู้นั้นอาวุโสกว่า 4. ถ้าเป็นผู้ได้รับเงินเดือนเท่ากัน ผู้ใดมีอายุราชการมากกว่า ถือว่าผู้นั้นอาวุโสกว่า 5. ถ้าเป็นผู้มีอายุราชการเท่ากัน ผู้ใดได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงกว่า ถือว่าผู้นั้นอาวุโสกว่า 6. ถ้าเป็นผู้ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเดียวกัน ผู้ใดได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นนั้นก่อน ถือว่าผู้นั้นอาวุโสกว่า 7. ถ้าเป็นผู้ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเดียวกันพร้อมกัน ผู้ใดมีอายุแก่กว่า ถือว่าผู้นั้นอาวุโสกว่า ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการพิจารณาลำดับอาวุโสตามแบบแผนของทางราชการ ท่านสามารถติดตามการจัดการความรู้และข้อมูลข่าวสาร ด้านการบริหารงานบุคคล ส่วนท้องถิ่นของ HR Sangtho SAO ได้ตามช่องทางที่ปรากฏนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ